Mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā, dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū mahassāsā saraṇā ca hitesino, sadevakassa lokassa sabbe ete parāyanā. Tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame, vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ, tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayena ca, sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Purimadisaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena นะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังยังกิจิรัตนังโลเกวิสติวิวิทังอุตุรัตนังพุทธสมานาธิตัสมาโสติภวันตุเตยังกิจิรัตนังโลเกวิสติวิวิทังอุตุรัตนังธัมมสมานาธิตัสมาโสติภวันตุเตยังกิจิรัตนังโลเกวิสติวิวิทังอุตุรัตนังสังฆสมานาธิตัสมาโสติภวันตุเตสักขตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาโวปัสเมตุเตสักขตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหุปัสมนังธัมมเตเชนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพพยาโวปัสเมตุเตสักขตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพโรคาโวปัสเมตุเตสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีปายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
ในอันดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญ ท่านวิชัยรักศรีอักษรประธานมูลนิธิคิงพาวเวอร์ จุดธูปเทียนบูชาพระศุกร์ และกราบอาราธนาพระครูภาวนากล่าวบูชาพระศุกร์
ลำดับต่อไปก็จะได้บูชาพระสุขสเทวา ด้วยดอกไม้ธูปเทียนสีฟ้าอย่างละ21ซึ่งสถิตอยู่ทางทิศ อุดรแห่งภูเขาพุสุเมนตรงกับทิศพระโมคคัลลานะเอตทัคคะของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ซื้อง่ายขายคล่องเป็นลำดับสืบต่อไป ชายะชายาอิติปิโสภควาคณะรัฐบาลและมหาเถรสมาคมพร้อมด้วยพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เราจะขอไหว้พระอีศวรผู้เป็นเจ้าซึ่งเสด็จลงมาชุบพระสุขเทวาด้วยโคอุสุภราช21ตัวจึงบังเกิดขึ้นเป็นองค์พระสุขผู้มีฤทธิ์ขี่โคทองท่องเที่ยวไปทั่วทิศา และท่านจึงเสด็จมายังเมืองอุตรกุรุทวีปอมรโคยานทวีปปุพพเทหทวีปและชมพูทวีปพระท่านจึงเสด็จมาพิทักษ์รักษาคุ้มครองประเทศชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์พี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าได้21ปีเวียนรอบราศี เมษพฤษภาเมถุนกรกฎสิงห์กันโดนวิจิตธนูมังกรคุมมินต้องลักต้องจันต้องประเคาะตัวนอกต้องประเคาะตัวในต้องประเคาะตัวใดๆก็ให้คุ้มโทษคุ้มภัยคุ้มเสนียดจันไลก็มีใจยมงคลคุ้มโทษโทสา ปารมีคุณสัมปันโนติปิโสภควาภควาภควา อรหังอรหังชยะชยะ สัมมาขมาชยะชยะสุกะเทวะข้าแต่พระสุขเทวราช สีพระกายโอภาสน้ำเงินงามทรงอาภรณ์สีครามสดกีโคอุสุภราชเที่ยวเวียนรอบขอบเขตจักรวาลอยู่สถานทิศอุดรลุงโลกธาตุก็เชิญเทวราชรับวรามิตรธูปเทียนดอกไม้วิจิตรแต่งตะการของข้าวหวานครบถ้วนล้วนแต่อร่อยรส ซึ่งคณะรัฐบาลและมหาเถรสมาคมพร้อมด้วยพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าปรากฏนามแต่งสังเวยพระเสวยเสร็จสำราญแล้วขอเชิญพระแก้วแก่นทวีปเข้าพิทักษ์รักษาคุ้มครองประเทศชาติศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์พี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า อย่านานจงบันดาลความสุขสวัสดีให้บังเกิดมีแก่ประเทศชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์พี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าอย่าลอยล่วงปวงศัตรูคิดลายเลงพินาศโลกภัยอุบาทยายายีผู้ผีปีศาจและดาวลาย อย่ารบกวนก็ให้ประเทศชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์พี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าประสบแต่ล้วนสิริมงคล เจริญผลได้โชคลาภอาจอิ่มใจปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สำเร็จผิดผลดังเจตจำนงเจริญเกียรติที่ยิ่งยงอายุยืนก็ให้สดชื่นดังสตะบงกฎแก้ว ลอยอยู่หลังชราแผ้วพ่องน้ำกะเสมโสติเทิน
ทชัคคปริต หรืออนุสรณปาฐะ บทอิติปิโส เป็นคาถาว่าด้วยอานุภาพแห่งการน้อมรำลึกถึงคุณพระรัตนตรัย คือพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ ให้เกิดกำลังใจในการเผชิญปัญหา และอุปสรรคนานาประการ โดยพระพุทธองค์ทรงนำเรื่องการทำสงครามระหว่างเทพกับอสูร มาเป็นข้อเปรียบเทียบเพื่อเตือนให้พระภิกษุ ผู้ทำความเพียรอยู่ตามป่าเขาลำเนาไพร พระภิกษุก็เป็นปุถุชน ย่อมจะเกิดความหวาดกลัว เมื่อรู้สึกหวาดกลัว พระพุทธองค์ทรงแนะนำให้ภิกษุ ลำลึกถึงธง คือพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ จะสามารถข่มใจระงับความหวาดกลัวบำเพ็ญเพียรต่อไปได้
ยะตานุตรเนนาปิอันตริเคปิปา นิโน ปฏิธรรมติขาจันติภูมิยังวิยสัพ พทา สัพพุปัตตวชาลัมอายกโจลาติสัมภวะ คณนานาจมุตตานังปริตันตามพนา มาเอ
เอวเมสุตัง
เอกังสมยังภะคะวาสาวัตติยังวิหรติเจตวันเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตัตระโกภะคะวาภิกขุอามันเตสิปิตโวติปทันเตติเตภิกขุภะคะวะโตปัจจโสสุภะคะวาเอตตะโว จา อุตโปปังภิกขเวเทวาสุรสังกามโมสมุปปโยโน